สดบ้างไม่สดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้างอะไรวะ
แล้วแต่โอกาสเป็นพริตตี้มาประมาณ 6-7 ปีแล้ว
เออเดี๋ยวแต่
ไปทุกสนาม
รูปไหนที่ทีเด็ดสุด
คือใส่บิกินี่
บิกินี่
โอ้ใส่ทุกลูกอะกูเห็นนะไอ้สัส
36 25 34ค่ะ
อันนี้ต้องอย่าว่าผมนะผมจะถามว่ามีเสี่ยมาขอดูแลขอเลี้ยงไหมครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับรายการ Option วัยรุ่น ทำกินครับผมวันนี้นะครับมีเขียดผู้มีแกก
แขกผู้มีเกียรติครับพี่
ไอ้สัตว์เอ้ยนี่เป็นไงพิธีกรรับเชิญของเรามานะครับจากที่มันไลฟ์อยู่มันไม่มาเลยนะครับเจอน้องคนนี้นะครับผมวันนี้นะครับพบกับพริตตี้สาวสวยระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับผมจะเป็นน้องลูกหมีครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์น้องลูกหมีนะครับต้องใส่แว่นดำกันก่อนโอเคอะ
คือ signature ของร้านครับพี่
ปกปิดจ้ะ
signature
ปกปิด
ใช่ครับ
คือจะบอกว่าแสงมันแยงตาไงเพราะเราเปิดแบบเราเปิดสรุปไว้ไง
ใช่มันแยงตา แต่จริงๆแล้วเนี่ยถอดไม่ได้เลยครับพี่เติ้ลเอางี้ครับพี่
นี่ ทำไมวะ นี่สายตามึงอยู่อย่างนั้นนะมึงมองมาที่กูก็ได้ไอ้เหี้ยวันนี้นะครับก็ได้คิวพิเศษจะบอกว่าเป็นคิวทองมากสำหรับน้องลูกหมีนะครับผมได้ข่าวว่าไปออกรายการดังก็มาดีครับมาด้วยก็เลยพลาดไม่ได้ที่เราจะเรียกน้องลูกหมีมาวันนี้นะครับมา
ไม่ได้ครับพี่ ครับ
ใช่ครับ
ล้วง ลึกล้วงลับตับแตกเลือกล้วงให้สุดกับประวัติความเป็นมาของเขากันนะครับผมคำถามแรกก็เลยอยากให้แนะนำตัวก่อนเลย
ครับ
ได้ค่ะ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อลูกหมีนะคะผม
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
30ค่ะไม่บอกได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ต้องบอกเพราะว่ารุ่นเดียวกัน30เป๊ะเลยเหรอเกิดเท่าไหร่37 นี่เป็นรุ่นพี่ผมมาดิ
31 37 จริงเหรอ
ผมต้องเรียกว่าพี่ลูกหมีได้ไหม
ตายแล้วไหมอุตส่าห์แอปมาตั้งนานเนี่ย
ต้องเรียกพี่ลูกหมีนะเพราะว่าผมแค่29เองนะครับแต่29 30เนี่ยคือไม่ต่างกันเท่าไหร่รุ่นเดียวเท่าไหร่เป็นเพื่อนกันใช่ใช่เป็นเพื่อนกัน
รุ่นเดียวกัน เราเรียนพร้อมกันใช่ 36กับ37
กอดเพื่อนกันไง
อ๋อต้องกอด
กอดคอมึงอายุอะไร
กอดเฉยๆอ๋อได้ครับพี่ผมอายุ21ครับพี่
มึงลูกเขานะ
อ๋อรุ่นลูกเลย
หิวนมไหม
อ๋ออยู่ครับ
ตายแล้ว
มันเป็นนมกล่องใช่ครับพี่
ไอสัตว์นมเรียนกินเยอะๆไอ้เหี้ย
ตอนนี้เตี้ยอยู่ตอนนี้กำลังจะหานมกล่องกินอยู่ครับพี่
มีเมียแล้ว
อันนี้คัดหน้ามาเลยป่ะเนี่ย
มาเองครับพนักงานแต่ละคนนี่คือมาเองครับผม
คือคัดมาแล้วนะ
คัดแล้วเหรอดูคนขับรถก่อน แล้วชื่อในวงการเนี่ยเขาเรียกว่านายพรานจ๋าหมีมาแล้วคืออะไรครับนายพรานจ๋าหมีมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ เป็นชื่อ Facebook คือเฟซหลักอะโดนปิดไป แล้วเราก็มาเล่นเฟซใหม่น้องก็เลยแบบว่าลองสร้างชื่อนี้ไปซิ
นายพรานจ๋าหมีมาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยใช่หมีมาแล้วลูกหมีมาแล้ว
คือเป็นคนล่านายพรานใช่ไหม ผมเป็นนายพรานได้ปะที่จะได้โดนล่า
ลาม
ก็มาจากความเป็นมาของ Facebook ที่แม่งโดนปิดบ่อยนะ
อ่า
ใช
นี่คือที่มา
ครับเพราะว่า
่
ทำไมถึงปิดบ่อยรู้ป่ะเพราะว่าถ้าผมเป็นมาร์คสักกระเบือเนี่ยผมก็ปิดนะ
ทำไม
มาร์คสักกระเบือ
เซ็กซี่เกินเหรอ
โอ้โหแต่ละรูปคือ
อ่ะ
พี่
มึงเคยดูไหม
เคยอยู่ครับ
รูปไหนที่ทีเด็ดสุด
คือใส่บิกินี่
บิกินี่
โอ้ใส่ทุกรูปอะกูเห็นนะไอ้สัส กูเห็นใส่ทุกรูปกูส่องทุกคืนกูส่องทุกคืน
ตบไปเลยเต้
ที่ส่องเพราะว่าเราจะได้มีจิตใจในการอาบน้ำ
ใช่ครับมันคือแบบ signature ของผู้ชายเรา
ทำให้ผู้ชายมีความสุข
ในสังคม นี่คือ signature ของเขา
อาจจะลดอาชญากรรมก็ได้
อ๋อ
เฮ้ย เพราะฉะนั้นทุกคนชายไทยทุกคนผมรู้ว่ามึงก็คิดมึงก็ต้องเอาเขาเนี่ยเป็นตัวเชิดชู
ครับ
ใช่
บนหิ้งไว้มึงก็ยังดี
บางคนมาเม้นบอกว่าเป็น คุณครู
เป็นคุณครูก็มีนี่เป็นไง
สวัสดีค่ะคุณครู <laughs> คุณครูของผม
คุณครูลูกหมีโอ้ แต่จะบอกว่าเป็นคุณครูของใครหลายๆคนอันนี้คุณครูเนี่ยสอนวัยไหนครับ
เป็นครูสอน พร้อมหมดค่ะได้ทุกวัย <laughs> รับไม่จำกัดนะคะวัยไหนก็ได้
ดีเลยครับพี่เติ้ล
เวลคัม
ดีเลย
ของแท้
ของแท้
อันไหนที่คำถามไหนที่แรงไป19บวก20บวกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ขายความเซ็กซี่ขายความงามอยู่แล้วซึ่งผมก็จะเป็นคนที่มองอยู่ตลอดเป็นเหมือนแมวมองจับตามอง
ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วทีนี้เห็นแบบคุณลูกหมีเนี่ยไปออกรายการมาเยอะมากนะครับล่าสุดไปออกรายการก็มาดิครับเจอคนดังคนอะไรคือต่อนนี้ค่าตัวคุณไม่ขึ้นใช่ไหมที่เรานัดกันก่อนที่ไปออกรายการมาดิครับเนี่ย
ครับ ใช ไม่คื
คือเขาจะบอกว่านิสัยดีมากนะครับบอกว่าเท่าไหร่ก็เรียกเอาผมก็เลยบอกว่า 2,000 ได้ไหมล่ะงั้นขอค่ามา300ก็
น เท่าเดิม เออ <laughs>
2,300 นะครับใครจะจ้างก็จ้างได้ ที่ไปออกรายการมารู้สึกเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
สนุกดีค่ะประสบการณ์ใหม่ๆด้วยแล้วก็เจอพวกพี่เขาแบบ
น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักทุกคนเลยใช่
น่ารัก แล้วพี่ตั๊กนี่ยังเห็นพี่ตั๊กก็หื่นนี่หื่นสมชื่อไหมหื่นจริงไหม
จริงๆแล้วแกเป็นคนวางตัวน่ารักถ้าหน้ากล้องก็จะอีกอย่างหลังกล้องก็จะอีกอย่างนะเออ
หื่น อ๋อ แล้วค่าตัวในการแสดงเนี่ยแต่ละงานที่เป็นพริตตี้เนี่ยขึ้นบ้างไหมครับ
ครับ
ตอนนี้หมีก็ไม่ได้ขึ้นนะก็คือวางพื้น standard นั่นแหละเราก็แบบไม่ได้
วางพื้น standard
up อะไร
ครับ อยากรู้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานะตอนนี้ครับว่าสถานะโสดไหมครับ
สดบ้างไม่สดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้างอะไรวะ
<laughs> แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสก็คือมีคนคุยมีคุยเยอะเลยแหละ
คนคุยค่ะ ไม่เยอะเอาจริงๆไม่มีใครเข้ามาเลยนะ
คือเขาไม่กล้าป่ะ
เออไม่รู้แล้วเรายังไม่ได้แต่งงานนะ
แม่งสวย ไม่เอ้ยแต่วันนี้ก็ไม่ได้มากับแฟนนี่หว่า
ไม่นี่ก็มาผู้จัดการส่วนตัว
นี่มีผู้จัดการส่วนตัวมานะครับก็คือยืนยันว่าไม่มากับผู้ชายสักงาน
ใช่
ใช่ครับ
นะครับผมคิดว่าผู้ชายมองเนี่ยเขาจะอาจจะมองว่าเข้าถึงยากแล้วก็อย่างหนึ่งจีบยากมีใครจะ
อืม เออมีแต่คนบอก
DM หรือว่าจะ inbox หาเนี่ยได้ไหม
ได้
แต่อยู่ที่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบ
ตอบไม่ตอบ <laughs> ดูอีกที
โสดกับไม่โสดขึ้นอยู่ด้วยว่าใครถามใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าผมถามโสดไหม
ซอจะว่าไงดีอ่ะ
จบอีก
โอ้เราก็เจอซ้อมาหลายงานแล้วด้วยนะ
ไอ้นนท์มึงลองถามพี่เขาดิว่าโสดเปล่า
ครับพี่ เอ้ย วันนี้พี่โสดอยู่ไหมครับตอนนี้
คุยได้ค่ะ
นี่ เขาจะมี step นะสัดส่วนเท่าไหร่ครับผม
สัดส่วนเท่าไหร่หรอ36 20
36 นี่ตรงไหนล่ะครับ
ข้างบน
ตรงไหนใช่ไหมพี่เติ้ล
อ๋อไม่ผมไม่รู้ไงผู้
ข้างบน
เออ
อันนี้
หญิงอะ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับพี่
หน้าอก
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อข้างบนเหรอครับ
36
หน้าใช่ไหม
นี่ตรงกลางสิหน้าอก36
อ๋อตรงกลาง
25 34ค่ะ
ประมาณนี้พี่เติ้ลโอ้โหแล้วคือแบบอย่างนี้เลยนะพี่เติ้ล
เออ
อย่างนี้เลย
ว้าวว้าว
ไม่ใช่มันเหี้ยอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่คนไอ้สัตว์ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
ใช่ครับพี่
ที่มันแบกให้ปวดหลังอยู่เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันของจริงหรือของปลอมอะครับ
หมอทำค่ะไม่ได้ทำเอง
อ๋อหมอทำ
แม่ให้มา
กี่ร้อยครับพี่กี่ร้อย
ตอนนั้นก็34 แล้วแล้วหมอ
กี่พันดีกว่าต้องถาม
โอ้โหกี่
ทำก็เป็น
ว่ากี่พัน
พันต้องกี่พันเหลือพี่เติ้ล
36
ต้องถามว่ากี่พันดีกว่า
700พอ
อ๋อเกือบพันนะพี่
สเปคผู้ชายเนี่ยเป็นแบบไหน
สมัยก่อนก็มองจากภายนอกนะแต่ถ้าณถามตอนนี้นะที่อยากได้ก็คืออยากได้ผู้ชายที่ดูแลเราได้ อะความเป็นผู้นำสูงอะใช่เพราะเราก็โตขึ้นแล้วไงมันก็จะแบบว่าเกินไป
ความเป็นผู้นำสูง ประยุทธ์งี้ได้ไหม
เอาที่แบบว่าคุยกับเราแล้วเข้าใจอะ
สบายใจเ
ใช่ความ
อ่า
ข้าใจ
สบายใจอันดับแรกเลยตอนนี้
ผู้ชายคนไหนที่จะเข้ามานะครับก็ดูไว้ว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าจะมาจีบน้องลูกหมีเนี่ยอันนี้ถือว่าผมเป็นโปรโมทให้อีกทางนะว่าสำหรับคนที่เข้ามาไม่ถึงนะ
ได้ค่ะ ได้
ครับพี่เติ้ล
แต่อยากมีคนคุยผู้ชายแบบไหนก็ได้แต่สถานะก็ขึ้นอยู่กับว่าใครถามขึ้นอยู่ด้วยหน้าตามึงไหนสัตว์ <laughs> อันนี้ต้องอย่าว่าผมนะผมจะถามว่ามีเสี่ยมาขอดูแลขอเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีนะตอนนี้นะไม่มีแต่ว่าเคยจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาบ้างเพราะว่าให้ไปเป็นบ้านที่สองบ้านที่สามเราไม่โอเคก็ตอนนี้ใครอยากเลี้ยงดูก็ได้นะคะตอนนี้
ไม่มีเหรอ อ๋อแสดงว่าเคย คือ เดี๋ยวกู นี่เป็นไงครับเปิดโอกาสแล้วนะครับผมเผื่อ
<laughs> เลี้ยงตัวเองเหนื่อยแล้วเหมือนกันค่ะ
เดือนเท่าไหร่
ก็ต้องแสนบวกป่ะเพราะว่าเราหาเองก็เกือบเท่านั้นแล้วนะ
แสนบวก ถ้าหลายๆคนรวมๆกันได้ไหม <laughs> แต่ถ้าได้จากคลิปนี้นะกูขอค่าในหน้าด้วยสัตว์ 5%
เอาลง เออ เดี๋ยวแบ่งค่าในหน้าให้นะคะถ้ามาจากคลิปนี้
แบ่งค่าในหน้าให้ผมด้วยแล้วก็ช่วงนี้งานเยอะไหมครับพิตตี้เอ้ยงานอะไรนะเราเป็นพิตตี้เหรอ
พอมีบ้างนะแต่ก็ เป็นหมดเลยใช่พิตตี้สนามก็รับโชว์ตัวก็รับนางแบบก็รับค่ะ
คือรับหมดทุกอย่างเลย
ใช่ที่เกี่ยวกับการทางใช่รับรีวิวสินค้าเลยด้วย
ส่งของให้รีวิวก็ได้ ก็ถือว่าเข้าพอร์ตรายการของเราเพราะว่ารายการผมก็อาจจะเป็นแบบว่าวัยรุ่นแบบว่าเฮ้ยทำกิน
ทำกินใช่ไหม
ใช่ครับพี่เติ้ล
แบบวัยรุ่นมีงานทำกินที่แบบว่าเป็นระดับโนหนึ่งแนวหน้าเมืองไทยอ่ะผมก็เลยเรียนเชิญพี่ลูกหมีมานะครับแล้วก็คือตัวจริงเนี่ยน่ารักมากนะเพราะ
คะ ทำหมดเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นใครจะจ้างก็จ้างได้แต่ผมจ้างมาหลายงานแล้วนะครับผมเห่ลืออย่างเดียวที่ผมยังไม่จ้างก็คือในการที่จะขอดูแลเฮ้
ใช อะไรนะ
ขอเลี้ยงข้าว
ขอเลี้ยงข้าวครับพี่เติ้ล
เยอะเมียกูดูป่ะเนี่ยเทปนี้
ตบไปเลยสิ
ผมเข้าไปส่องโปรไฟล์ทุกคืนเลยเนี่ยเห็นชอบฟุตบอลมาก
ใช่ชอบมาก
ตอนเนี้ยก็คือชอบโรนัลโดใช่ไหม
ใช่พี่โดเนี่ยที่หนึ่งแล้วล่ะ
คือพี่โดเนี่ยคือ เป็นหนึ่งในใจเลยใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นเชียร์ทีมโปรตุเกสอยู่ด้วย
ใช่
อืม
ใช่โปรตุเกสก็เชียร์
แล้วถ้า
แต่ที่เต็งๆนะ
เต็งๆโปรตุเกสก็เต็งไหม
น่าจะเยอรมันกับสเปนแต่ดันมาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวรอบ8ทีมเนี่ยต้องเขาต้องตัดกัน
นี่ เป็นไงจะเข้าถึงเรื่องรายการกูรู้เรื่องบอลแล้ว
<laughs> เอาไปเรื่องบอลเฉยเลย
คือเวลาคุณเข้าไปดูบอลนะเวลาแมนยูเตะนะครับคุณเชียร์แมนยูด้วยใช่ไหมเวลาแมนยูเตะหรือว่าโรนัลโดเตะเนี่ย
ก็จะเชียร์จริงจัง ใช่ ถ้าพรีเมียร์ลีก
คุณจะเห็นว่าเสื้อแมนยูเนี่ยจะงามอย่างเงี้ย
ง่าว
จริงนั้นเลยครับ
เปิดอกเชียร์
จริงไหมครับ
เปิดอกเชียร์
นี่คือเขาเรียกว่าเปิดอกเชียร์สำหรับคนอื่นว่าเปิดอกเชียร์จริงจังหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คนนี้คือบอกว่าจริงจังมากเพราะเขาเปิดอกอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ จริงจัง
จะเป็นบ้าอยู่เหมือนกันบางที
แต่ผมก็เห็นอยู่ส่องตลอดนะครับก็ใครมีงานรีวิวก็ส่งให้กับพี่ลูกหมีได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่ทำงานเนี่ยทำพวกอะไรอยู่บ้างครับ
ใช่ ตอนนี้ก็รับทางพิตตี้สนามด้วยค่ะแล้วก็รับงานถ่ายแบบบ้างถ่าย private อะไรอย่างเงี้ยมีเรื่อยๆค่ะ
แต่งานแน่นไหม แล้วงานบางแสนมีไหม
ปีนี้ไม่มี
ปีนี้ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมทำรถแข่งแล้วเดี๋ยวผมจะจ้างคุณมาแล้วกัน
ใช่ อ่ะเลิศ
<laughs>
ที่ไม่มีเพราะว่าน่าจะไปยืนให้เขาเกือบแบบตลอดแล้วอะ
ทุกปีแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ก็ทำมาตั้งแต่นี่ เข้าปี67ใช่ปะเข้าวงการนี้ตั้งแต่ปี60ได้
อืม อืม
เป็นพริตตี้มาประมาณ6-7ปีแล้ว
เออ
ไปทุกสนามแล้วอ่ะ
แต่ผมมีวิธีบอกหนึ่งถ้าสมมุติคุณอยากให้มีงานต่อเรื่อยคุณต้องเป็น900ซีซี 1,000ซีซี
ต้องไปอัพพันแล้วล่ะจาก700ต้อง
หรือว่า
มีป่ะอัพพันมีป่ะ
เป็นพันแล้ว มี
มีด้วยเหรอ
มี
ผมมันสงสารเหลือเกินแค่เนี้ย
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ไปเจอใครเขาก็บอกว่ามันบึ้มไปหมดแล้ว
เออ เอาทิชชู่มันเลือกกันน้ำท่วมไหล
<laughs>
ในการที่เป็นพริตตี้ใช่ไหม
ครับพี่
คือเราเริ่มจากจุดแรกยังไงอะครับผมก็อยากรู้ว่าบางทีผมก็อยากเป็นบ้างนะ
เป็นโมเดลเริ่มจากยังไงเหรอ แรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวแรกเลย
พริตตี้อะ
คือตอนแรกอ่ะมีตั้งแต่ที่เขารู้จักกันเลยก็คือตั้งแต่ TikTok เข้ามาแรกๆแล้วก็ดังคลิปไอเนี่ยปานามา
อ่า
อ่ะ
เพลงปานามาสมัยแรกที่ TikTok คนยังไม่เล่นอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่าตอนนั้นเป็นยัง
เป็นไหนเป็นพริตตี้ยังเลย
อ่า อ๋อเหรอเออแล้วก็ไปเล่น
ใช่อยู่เป็นประชาสัมพันธ์อยู่คลินิกทันตกรรมก่อนที่จะเข้าวงการพริตตี้อ่ะคือทำงานทันตกรรมมาใช่เพื่อนก็แบบว่าทำงานแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย
TikTok อืม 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 ครับ
ครับ
จากเพื่อนอีกทีเขาหาพริตตี้เราก็เลยไปทำสนามแรกเข้าวงการ
อืม
drag เลยตั้งแต่แรกมา
สนามแรกนี่สนามที่ไหนครับ
สนามคลอง 14
คลองอ๋อคลอง
อ๋อ
ใช
14 ที่นี้ก็ไปหมดเลยคลอง5คลอง 14 พีระบางแสนบุรีรัมย์
ใช่เพราะพวกผู้จัด ใช่เพราะพวกผู้จัดเขาเห็นเขาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีชื่อมาในเฟสแรกอะตั้งแต่เฟสแรกก่อนโดนปิดอะ
ขึ้นตึกอะไรเงี้ยก็ไปหมดผมเห็นโอ้โหผมเห็นไปหมดก็ไปโชว์
ไปหมดค่ะไปหมด ใช่มอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ย circuit แต่เราจะติดตรงที่ว่าเรามีรอยสักเยอะงานมอเตอร์โชว์พวกเมืองทองเราจะได้รับน้อยหน่อย
ใช่มอเตอร์โชว์ไปหมดโหคือ อ๋อคุณสักอายุเท่าไหร่ครับตั้งแต่แรก
5-6 ปีที่แล้วค่ะ
อืม สักตรงไหนบ้างเออ
สักแผ่นหลัง
หลังอย่างเดียวเลยเหรอ
ทั้งหลังเลยใช่
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
ขอดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยว ใส่ชุดมาให้ดูเลยนะเนี่ย
เรื่องครับเห็นชัดไหมครับพี่
โอ้ชัดอยู่นะ แต่เราก็ชอบในการสักลายอยู่แล้วเนาะใครจะมองยังไงก็ช่างมันเพราะว่าผมก็สักคือทุกคนก็สัก
ใช่ใช่ ใช่คือมันลงไปแล้วอ่ะ
มันลงไปแล้วอะทำยังไงอะ
เราลงก่อนที่ว่าเราคิดว่าเราจะมาเป็นพริตตี้
อืมอืม
อย่างนี้อีกใช่
อ่าแต่ก็ผมก็มองว่าดูดีสักไม่ได้แบบเลอะเทอะเกินไปมีที่เดียวเหรอครับ
แต่ว่าเราชอบไงที่เดียวมีที่เดียวค่ะ
โอเคโอเคนึกว่ามีที่อื่นนึง
อ๋อ ก็จะขอดูใช่ไหมพี่เติ้ล
จะขอดูตั้งหน่อยในสายอาชีพพริตตี้เนี่ยครับที่เราเดินมาเนี่ยเรามีความสุขกับมันไหมก็มีเนาะ
มี มี
เราชอบใช่ป่ะงานที่เราชอบตอนนี้ก็คือทำพริตตี้อย่างเดียวเลยงานอื่นงานประจำไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะปกติเ
หลักๆเลย
ทำเลย
ราอะชอบถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ว่าแบบว่าไปทางนี้มันน่าจะโอเคกว่า
ตอนนี้ก็คิวก็ค่อนข้างที่จะมีเหมือนกันแน่นเหมือนกันแต่วันนี้ก็
มีตลอดค่ะใช่ใช่ก็รับงานโชว์ตัว
ผมก็โชคดีที่ได้คิวน้องลูกหมีคนนี้มานะครับผมวันนี้ก็เลยมาแบบคุยเล่นๆให้ความแบบว่าสนุกสนานเกี่ยวกับช่องผมหน่อยเพื่อที่จะให้ FC อ่ะเหมือนกับพี่นิกกี้ก็จะเป็น
ได้
FC ขาหื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่ FC ขาหื่นหื่นทั้งตัวไอ้สัสไม่ใช่แค่ขาผมก็เลยได้มามีโอกาสที่จะได้พบปะกันด้วยนะครับผมมาจากที่พักอยู่ที่ไหนครับนนทบุรี
เขินทั้งตัว นนท์ค่ะนนท์
อ๋ออยู่
ใช่ไหม
อยู่บางใหญ่
นนท์
อยู่ไกลเหมือนกันนะตอนนี้ก็คือมีผลงานอะไรที่แบบว่าให้น่าติดตามบ้างครับหรือว่าอะไรก็ได้
ก็ติดตามฝาก
ฝากผลงานหน่อยครับ
รายการก็มาดีครับด้วยนะคะจะไปออก
ออนไปแล้ว
on ไปแล้ว on ไปแล้วใช่มี on ของฉากพี่โหน่ง
ออนไปแล้วออนไปแล้วสนุกมาก ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่ไปมาของป่าโน้ตกับพี่เทง
กับฉากบางมัดด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วใครแกะครับ แซวเล่น
นั่นไง
หยอกเล่นนะครับผมหยอกเล่นนะ ขำๆนะครับเพราะว่าผมก็ให้ความเคารพกับพี่
ใช่ครับ
ในวงการเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็จะชวนมานั่งด้วยนะครับ
อ่า
ได้
คือจริงๆจะบอกว่าไม่ใช่ชวนแต่สาวๆนะแต่จริงๆที่เลือกสาวๆมาเพราะว่าเขาเป็นขวัญใจหนุ่มๆ FC ผมทั้งหลายเพราะผมให้เขาโหวตว่าเฮ้ยอยากให้ใครมาบ้างใครมาบ้าง
อืมวิรายชื่อมาใช่ไหม
เรียกชื่อมามีพระพรมีลูกหมีมีคะแนนมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะ
อ๋อ
ไล่ๆพวกนี้เลยนะครับผมแต่พวกนี้ที่มึง
ได้ครับ
list มาเนี่ยคือจะบอกว่าค่าตัวแพงมากไอ้สัตว์เอ้ยเพราะนั้นนะครับวันนี้ที่เราได้น้องลูกหมีมาอย่างงี้ก็ขาดไม่ได้สำหรับสปอนเซอร์หลักของเรากูต้ากังนำนะครับผมของแม่เฟิร์นเคยเห็นไหม
อะไรอ่ะ เคยเห็นมันผ่านนะไหนแนะนำหน่อยสิมันเป็นยังไง
โอ้ย อันนี้เน็ตไอดอลเขารีวิวกันเยอะนะอันนี้จะเป็นกูต้าเน็กกังนำนะครับจะเป็นแบบว่ากูต้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับในคลินิกเคยเห็นไหม
มันเป็นยังไงบ้าง กังนำดังมากเลยนะคะ
แล้วเราเคยเลเซอร์ไหม
เลเซอร์ค่ะเคยแล้สิ
เลเซอร์ตรงไหน อ๋อแล้ว
รักแร้พอ
เฮ้ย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 มึงเลี้ยวเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เออใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้ยเขาเลี้ยวแรงกันเนาะพี่
โค้งหนักไปหน่อย
น้ำหอมกลิ่นอะไรไหมหอม อันนี้ก็ฝากนะครับผลิตภัณฑ์นะครับดรกังนำขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับที่ส่งดรกังนำมานะครับผมนี่ก็จะมีรายละเอียดบอกไปนะครับแล้วก็ชงใส่น้ำเย็นนี่
ได้เลยไหมอ่ะ
กินง่ายมากนะพี่เติ้ลกินง่ายมาก
เฮ้ยอ่ะชน
หิวน้ำพอดีเลย
ชนนะครับพี่
เฮ้ยกินได้กินได้นี่เป็นแบบกูต้าช่วย อนุมูลอิสระ
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
หอม หอม
กินง่ายมากเลยครับพี่เติ้ล
ยิ่งคอแห้งยิ่งกิน
อุ้ยกินง่ายด้วยอ่ะไม่มีกลิ่นแบบว่าเป็นยาเป็นอะไรเลยนะ
แต่งตัว ใช่ครับ
ใช่
ง่ายเหมือนผลไม้แบบ
ใช่เหมือนผลไม้เลย
อร่อยอ่ะ
ตอนนี้คุณแต่งตัวแบบโอ้โหเซ็กซี่ซูซ่าปาตังก้าปาตังกี้มากอันนี้คือขวัญใจเรือนจำใช่ไหมครับจำดูอยู่
เป็นมาทุกขวัญใจแล้วเด็กแว้นก็มีเออโมทำมาหมดแล้วมอไซค์
นี่ เด็กแว้นก็มี เอ
circuit
อืม
drag อะไรก็เป็นหมดแล้ว
เอางี้ละกันขอขวัญใจเรือนจำฝากไปถึงพี่ๆคนข้างในหน่อยเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนดูแน่นอนเดี๋ยวพี่ลูกหมีเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็สักวันหนึ่งอาจจะมาพบ
ใช่ครับ
ใช
กันนะครับผม
่
เป็นไง
เป็นกำลังใจให้นอนหลับฝันดีทุกคืนนะคะเข้าซอยเข้าอะไรก็
นี่
ต่อ
เอาหน้าหนูไปได้ค่ะ
นี่เป็นไงเขาเป็นคนแบ่งปันสังคมผมบอกแล้วว่าเขาเป็นคนดีตอนนี้มีติดตามช่องทางไหนบ้างครับ
เออเอาหน้าหนูไปได้นะคะ ก็ Facebook นะคะนายพันจ่ามีมาแล้วแล้วก็ IG ลูกหมีโซฮอตค่ะดูที่ผู้ติดตามนะเพราะว่า
มันปลอมเยอะเนาะ
ของ มาโหเป็นมาก
ปอมเยอะครับพี่ช่วงนี้
ของปลอมเยอะมาก
ถ้า search ไป20กว่า IG ก็เยอะ
แล้วก็มันชอบเอาไปแปะลิงก์แปะอะไรคือเราไม่สนับสนุนวันนี้ก็ขอบคุณที่เป็นเขียดผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
กับรายการของเรานะครับผมแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ
พิธีกรนี่เสียอาการเหมือนกันนะวันเนี้ย
พิธีกรลงรถแต่ละทีนี่คือจะบอกว่าหลังค่อมกันตามกันไอ้เหี้ย
เออ
คือที่ผมใส่แว่นเนี่ยไม่ได้อะไรนะผมเป็นคนเจ็บตาอยู่
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
เจ็บตา
ตอนนี้เจ็บตาอยู่
เอาออกลองเอาออกดู
ลองออกดูครับพี่
มึงเป็นเหมือนกูเลยสัตว์กูก็รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวดีเลยสัตว์วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ลูกหมีที่ให้เกียรติมารายการเราแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
on air แล้วเดี๋ยวผมัจะแจ้งให้ทราบก็ฝาก
ได้คร บ
repost ฝากแชร์กันไว้ด้วยนะครับผม
ได้ครับ
สำหรับใครที่มีงานนะครับแล้วก็นึกถึงใครไม่ได้ก็ฝากพี่สาวคนนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมพี่ลูกหมีนะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นน้องชายของเขาเองฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับ
Subscribe กดติดตามกดรัวๆๆสำหรับช่อง Option วัยรุ่นด้วยแล้วก็ช่องลูกหมีพาเพลินเฮ้ยลูกหมีโซฮอตด้วยนะครับผมนายพันจ๋าหมีมาแล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็
เออ
happy คุยกันขำๆเดี๋ยว EP หน้าถ้ารายการผมดังขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมชวนมาอีกนะ
ได้ค่ะมาจอยกันอีกได้เลย
เพราะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ไง
<laughs> ดังทำไมจะไม่ดังติดตามดูทุกคลิปเลยเชื่อปะ
โอเค เดี๋ยว โอเคครับ ขอบคุณมากครับโอ
น่ารักมาก
ขอบคุณนะครับ
เคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย thank you จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ